ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนมีผงเข้าตา แก้ปัญหาไม่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เชิญรับชมรายการคุยสไตล์กังฟู ที่บ้านบ้านทีวี เวลา 4 ทุ่มโดยประมาณก่อนสิคะ มีนักตอบปัญหาชีวิตชื่อดัง และหลานสาวขี้สงสัยรอท่านอยู่ หากท่านพร้อมแล้ว เชิญพบกับพวกเราได้ในเวลาต่อจากนี้ เพื่อนรักในยามสุข เพื่อนทุกข์ในยามเศร้า เขานั้นหรือคือขวัญใจคนเดิม อากังฟู ไทยเพลย์บอย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟูดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะวิยาค่ะพราวราวีกดนอกค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 4 ทุ่มโดยประมาณที่บ้านบ้านทีวีช่อง
ค่ะ บ้านบ้านทีวี
73 นี้
ใช่แล้ว
แล้วก็ท่านใดที่ใช้กล่องอื่นนะครับหรือว่าใครมาถาม
ค่ะ ก็สามารถตอบก็ได
สามารถตอ้บเขาได้
ถ้าเป็นกล่องรับสัญญาณดาวเทียมแบบอื่นนะคะ สามารถรับชมได้ทางช่องทางไหนบ้างนะคะ ถ้าเป็นกล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI นะคะ สามารถรับชมได้ที่ช่อง 73 แล้วก็ช่อง 117 นะคะ ถ้าเป็นกล่อง Infosat นะคะ สามารถรับชมได้ที่ช่อง 73 กล่อง GMMZ ค่ะ ช่อง 73 กล่อง IPM ช่อง 218 แล้วก็มีทาง Facebook Fanpage นะคะ บ้านบ้านทีวี YouTube Channel บ้านบ้านทีวี 73 Channel นะคะ แล้วก็มีทาง www.banbantv73.com ด้วย
แล้วหรือถ้าจะดูในมือถือก็พิมพ์คำว่ากังฟูเพย์บอยภาษาไทยครับ
หน้าจอ สะดวกสุดแล้ว
ก็จะดูย้อนหลังเป็นร้อยๆคลิปเลย
ค่ะ
นะท่านก็สามารถจะติดตามก็เลือกเอาครับ
กดติดตามกด Subscribe เอาไว้ด้วย
อันไหนที่มันมีสาระให้ความรู้ให้ความเข้าใจกับเราเราก็ดูไปนะครับอันไหนที่มันไร้สาระก็อย่าไปดูมันอันนี้ก็บอกตรงๆ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นพวกแฟนเพจพวก YouTube ที่บางทีเห็นคุณอา stream แบบ stream คุยกับ FC ด้วยใช่ไหมคะ
มี ก็บางทีก็คุยนะบางทีก็อ่านเจอก็คุย
เห็นอยู่ ค่ะ
บางคนก็ขอเป็นเพื่อนโอ้ วันนั้นไปดูในไลน์อีกไลน์หนึ่ง
ค่ะ
โอ้โห 1,800,000 วิว โอ้มันทำไมเยอะอย่างเงี้ยนะเราก็นึกในใจว่ามันทำไมเยอะอย่างเงี้ยเราไม่รู้เรื่องหรอก
ค่ะ ค่ะ
แต่มีคนบอกมาโอ้อาเป็นล้านแล้วนะบอกเฮ้ยจริงเหรอเราบอก
ค่ะ
มันเหมือนกับคลังหนังสือครับ
ใช่ สำหรับวิชาเพ
เพราะ ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่อง
ศศาสตร์
เพศศึกษาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันไม่มีตำรา
ค่ะ
แล้ว ในปัจจุบันนี้
แล้วใครเขาจะสอนล่ะ
กล้าพูดนะครับ
ค่ะ
ไม่มีใครกล้าเสนอตัวออกมาที่จะออกมาบ่งบอกว่า มีความเข้าใจ
ค่ะ
แล้วก็มีความรู้ทางด้านนี้ โดยเฉพาะเพราะอะไรเพราะอาอยู่ในวงการนี้มาตั้ง50
ค่ะ
ปี เกี่ยวกับอาธรรมนิตยสารเนี่ย
ค่ะ
พอทำนิตยสารปุ๊บไอ้ความรู้ของอาไม่ อาจริงๆอาทำนิตยสารแล้วอาก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะแต่ว่า
มันมีข้อมูลหลั่งไหลเข้ามา
ผู้อ่านเนี่ย
อืม
คนแฟนคลับเขาก็เขียนเรื่องราวของเขาเขียนเขาประสบปัญหาอะไรเขาแก้ไขปัญ
ถ้า คนเขียนมาเล่าก็ได้ข้อมูล
โอ้ เราก็มีข้อมูลเอ้ยเป็นอย่างนี้เอ้ยมันก็เป็นอย่างนี้เหรอ
ถ้าคนเขียนมาถาม เราก็หาข้อมูลมาให้เขาเออ
เนี่ย ม
อืมั
นได้โดยไม่รู้ตัวเนี่ย
ค่ะ
มันก็เหมือนกับอย่างนี้ ไม่อาจจะเปรียบเทียบกับใครนะมันก็เหมือนกับเปรียบเทียบว่า พระธุดงค์
ค่ะ
เข้าป่าเข้าเขาเข้าพง
ค่ะ
แล้วเขาจะไปธุดงค์แล้วไปเรียนรู้ ในหลักศาสนาจากไหนล่ะ
อืม
เพราะในป่าในเขาเนี่ย มันไม่มีอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ในการเจอสิงสาราสัตว์เจอเหตุการณ์เจอความอดทนใช้สติใช้อะไรต่างๆเลย
ค่ะ การใช้สติการพิจารณา ค่ะ
มันจะค่อยๆซึมซับเข้ามา
อืม
ทีนี้คนเราเนี่ยพอบอกว่าไอ้เรื่องเพศศึกษาเนี่ยทุกคนเข้าใจเนาะว่ามันเป็นเรื่องลามกสกปรก
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย มันเป็นเรื่อง
ค่ะ
ธรรมชาติที่ เขาให้มนุษย์เนี่ยจะต้องมาทำกัน
ส่วนใหญ่คนเราต้องรอให้แบบประสบพบเจอกับตัวเองก่อนถึงจะหาวิธีหาข้อมูลแบบศึกษาเอาอะค่ะคุณนา
ก็ทุกวันนี้ เห็นไหมเรามาแต่งงานกัน
ต้องรอเป็นโรคนั่นก่อนเป็นโรคนี่ก่อนอะไรเงี้ย
เป็นคู่ครองกันรักกันอะไรกันเนี่ยก็ธรรมชาติทั้งนั้นเขาบงการให้มนุษย์เนี่ย
แล้วค่อยหาทางแก้ อืม จับคู่
ต้องมีการจับคู่ สัมพันธ์กัน
ค่ะ
เพื่อสืบพันธุ์ขยายเผ่าพันธุ์
ค่ะ
มันเป็นธรรมชาติทีนี้บ้านเราเนี่ยมันมีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณี
ค่ะ
ที่เรายังกีดกั้นอยู่ว่าเฮ้ยไอ้ มันบัดสีบัดเถลิงมันน่าอายนะไปพูดต่อหน้าคนเยอะๆควรจะเก็บงำเอาไว้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ความรู้ต่างๆเนี่ย
ไม่ถูกไม่ต้องไม่ดีไม่งาม
ไม่ เด็กไม่มีโอกาสที่จะได้ศึกษาได้เรียนรู้ไม่งั้นเห็นไหมล่ะ ถ้าเด็กมีความรู้นะ ไม่มีทางหรอกที่เด็กจะตั้งท้อง
อืม
ไม่มีทางหรอกที่เด็กจะไปติดโรคเป็นเอดส์เป็นเชื้อ HIV เพราะถ้าเรียนรู้มันก็รู้จักวิธีป้องกัน
บ้านเรานี่อันดับต้นๆเลยนะคะคุณแม่วัยใสอ่ะ
ใช่ไหม ใช่
อืม
เนี่ยมันคือมันเป็นอย่างนี้ไง
แต่ฝรั่งเขานี่ไม่มีเลยนะถ้าเทียบ
เพราะว่าพวกเรามันปิดบังกันเอง
กันแล้วอ่ะ ค่ะ
ปิดบังกัน
จะรู้ไปทำไมยังไม่ถึงเวลายังไม่ได้ใช้ยังไม่สมควร
อย่างลูกเต้า ก็นั่นแหละ
อืม
แต่ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยมันยิ่งเลวร้ายขึ้นไปที่อะไรที่ว่าไอ้สื่อสารเนี่ยไอ้ความทันสมัยเนี่ย
เด็กไปหาข้อมูลเอง
มันหาข้อมูลเองหา
แต่ไปดูที่ผลลัพธ์เขาไม่ดูวิธีการ
ในจอมือถือ
ใช
แล้วในจอมือถือมีแต่ภาคปฏิบัติ
่ ใช่มันมีผลลัพธ์ออกมาแบบนั้น
ไม่ มีภาคหลักการของการว่าเป็นวิชาการเป็น
สเต็ปหนึ่งสองสามสี่
อะไร
อืม
ได้ดูแต่หลักการเท่านั้นเอง พอดูหลักการปุ๊บก็ปฏิบัติกันเลย
เหมือนเห็นอาหารจานหนึ่งอะเราเห็นแต่แบบมันออกมาสวยแล้วอะแต่ว่าเรามีวัตถุดิบแต่เราไม่รู้ว่าขั้นตอนการทำหนึ่งสองสามสี่ทำยังไงเอามาใส่กันมั่วก็เป็นเหมือนกันแต่รสชาติมันก็ไม่เหมือนมันก็ไม่ได้ไม่เหมือน
ขั้นตอนนั่นแหละนั่นแหละ นี่นะ นี่แหละผม ถึงบอกว่าผมพยายามแต่เสียดายนะ
ค่ะ
เสียดายที่ตัวเองอายุมาขนาดนี้แล้วถ้าอายุสัก50เนี่ยมันยังจะต่อสู้ในเรื่องของเพศศึกษาเนี่ยได้เยอะกว่านี้
ค่ะ อืม
ได้มากกว่านี้อย่างพวกหมอ ออกมาหมอแต่ละคนเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญผ่าตัดอะไรต่างๆอะไร
เขาก็เชิงวิชาการ
เขาก็เฉพาะ วิชาของเขาในแผนกเดียวหมอสูก็คือสูหมอผ่าตัดก็
เป็นศัพท์ทางแพทย์ด้วยฟังไม่รู้เรื่อง
อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขา
ค่ะ
หมอเขารู้แต่วิชาการว่าอย่างนี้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 แต่ไอ้หลักการที่มันหว่านล้อมเข้ามาเนี่ยมันไม่รู้
บางทีเขาก็อธิบายเป็นภาษาชาวบ้านไม่เขาเรียกว่าอะไรเราฟังแล้วเราก็งงอะค่ะมันเป็นภาษาศัพท์เฉพาะของเขาอะ
ก็นี่ไงอย่างอานี่ไง
อืม
อาก็ดิ้นรนกระเสือกกระสนทำมาตั้งเมื่อสมัยสัก40-50 ปี
ค่ะ
แล้วสมัยนั้นน่ะ ร้ายแรงมาก
อืม
ถูก หาว่าเป็นไอ้จอมลามกไอ้จอมสกปรกไอ้อะไร
ต้องถือว่าเรื่องเพศมันเป็นเรื่องต้องห้ามสมัยก่อนเลยใช่ไหม
กล้ามาเปิดเผยกล้ามาพูดทำนิตยสารอะไรต่างๆอะไร
ค่ะ
จนกระทั่งถูกเพ่งเล็งจนกระทั่งจับติดคุกเลย
อืม
ทำหนังสือนี่จนติดคุกนะครับ
ค่ะ
แต่ มันก็ไม่ได้หมายความว่าอาจจะหยุดนะ
ไม่ทำให้ความตั้งใจของคุณอาลดลงเลย
ไม่อะมันเพราะถ้าอายิ่งพูดไปเท่าไหร่ปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นหลักการเป็นวิธีการ
ยังยืนยันในหลักการยัง
เป็นสาระ
หนักแน่นใน้นี่อุดมการณ์ตัวเองอยู่ใช่ไหมอืม
ให รู้ ทำยังไงอ่ะให้เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายเนี่ย
มีความรู้ความเข้าใจ
มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องเพศศึกษาเช่น
อืม
ทำไมอย่าทำให้มันท้อง
ค่ะ
คุณจะทำยังไงก็ได้แต่อย่าให้มันท้องวิธีทำให้ไม่ท้องเนี่ยมันทำยังไง แต่ถ้าเราบอกงี้บอกเฮ้ยไปยั่วยุเด็กหรือเปล่า
อืม ไปชี้โพงให้กระรอกทำให้เด็กมันไป
มันไม่ใช่อ่ะ
ลองทำกัน
แล้วไอ้ถุงยางที่ขายอยู่ตามเซเว่นน่ะ
ใครซื้อก็ได้นะ
เดินเข้าไปปุ๊บก็เจอละถุงยางอยู่ข้างหน้าเลยเห็นก่อนเลย
ค่ะ
เข้าเซเว่นเห็นถุงยางก่อนเลย
ค่ะ
เห็นถุงยางแต่ไม่ทำความเข้าใจว่าไอ้ถุงยางเนี่ยมันเพื่ออะไร
ค่ะ ที่มหาลัยหนูมีแจกด้วยอยู่ห้องพยาบาลเคยเห็น
เพื่ออะไร
<laughs> ค่ะ
ก็อธิบายสิว่าไอ้ใส่ถุงยางเนี่ยถ้ามีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันหนึ่งมันจะไม่ติดโรค
ค่ะ
นะติดเชื้อร้าย
ค่ะ
สองไม่ทำให้มีการ
ป้องกันการ ท้องก่อนวัยอันควร
ท้องก่อนวัยอันควรตามที่ว่านี่แหละ
ค่ะ
ใช่ไหมทั้งเด็กหญิงเด็กชาย
ค่ะ
มันก็ควรจะรับรู้แล้วแล้วเดี๋ยวนี้เด็กอายุ12 13 ขวบ
เป็นวัยสไตล์
มันก็ไปแล้วมันเป็นไปแล้ว
ค่ะ
ไอ้สิ่งที่เป็นไปเนี่ยพ่อแม่ รู้ทั้งรู้แต่บางทีเห็นไหม
ค่ะ
กลับทำเป็นซื่อบื้อ
ค่ะ
แล้วปล่อยให้มัน ถ้ามันผิดพลาดระเบิดระเบ้อขึ้นมาแล้วเป็นไง
ก็ ถ้าไปดุเขาตอนแรกอะคุณอาถ้าไปดุเขาตอนแรกเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยคุยเรื่องนี้กับพ่อกับแม่ไม่ได้แต่เขาก็ไปแอบทำลับหลังไงคุณอาทีเนี้ยห่นักกว่าเดิมอีกเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะปรึกษาใครได้อะ
ใช ใช่ใช่ ก็ต้องขออนุญาตแล้วครับเพราะว่าพูดแล้วมันติดลมแล้วมัน
อืม เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
ออกเสียง
<laughs> เดี๋ยวหัวร้อน
เดี๋ยว
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวมาพบกับช่วงต่อไปค่ะ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟูดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะดีเจวิยาค่ะ
เราก็พยายามที่จะต่อสู้ผมพยายามนะ จะต่อสู้ในเรื่องเพศศึกษาเนี่ย นะครับผมพยายามต่อสู้เพื่อขยายความรู้
ค่ะ
ทำความรู้ในเรื่องเพศศึกษาเนี่ยให้มันรับรู้กันออกมาไปดูที่ครับคลิปต่างๆที่ผมเป็นพันๆคลิปเนี่ยนะครับพันๆคลิปเนี่ยแต่ละคลิปเนี่ยมันจะมีเรื่องราวต่างๆไม่ค่อยซ้ำกัน
ค่ะ ค่ะ
มันมีซ้ำเหมือนกันนะ
เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่มันเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งนั้นเลย
อะไรที่ มันเป็นสิ่งที่ลึกลับมหัศจรรย์ นะแล้วก็พันลึกเนี่ย
ค่ะ
เราต้องพูดออกมาให้ชัดเจนครับ
ค่ะ
ต้องให้เข้าใจครับ
ต้องให้เคลียร์ด้วยถ้าไม่เคลียร์ก็
ใช่ ก็สมัยก่อนเนี่ยก็ยังบอกไงเด็กก็ถามว่าน้องออกมายังไงเนี่ยอยู่ดีๆแม่พามาใช่ไหมว่าอ๋อออกมาจากรูกระบอกไม้ไผ่บ้างมาจากรูหนูบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ เออ อยู่ข้างถังขยะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
คือทำความเข้าใจกับเด็ก
ค่ะ
แล้วในสมัยก่อน ไอการมีประจำเดือนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะ
ค่ะ
ประจำเดือนเนี่ยเด็กวัยรุ่นมักจะไม่ค่อยรู้หรอก
ค่ะ
เพราะพ่อแม่ไม่กล้าบอกอาย
อุ้ยใส่ผ้าอนามัยยังไงยังไม่บอก
จนกระทั่งเด็กเนี่ย มันมีประจำเดือนมาเอง
ค่ะ
มาแล้วมันก็ไม่กล้าที่จะบอกพ่อแม่นะ
ใช้ผ้าอนามัยยังไงก็ไม่รู้
มาไม่กล้าบอกพ่อแม่นะเงียบนะจนกระทั่งมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันเจ็บมันมาเยอะแล้วคิดว่าจะตายแล้วถึงจะได้ไปบอกพ่อแม่แม่บอกโอ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยลูกนะโอ้โหลูก
ค่ะ ค่ะ อืม ไม่เป็นไรทำไมไม่บอก
เกือบตายแล้ว
ลูกนึกว่า
ใจหัวใจจะนั่นไปแล้วเอาอย่าง
แต่แม่ก็ไม่เคยบอกลูกนะคุณอาว่าแบบว่ามีประจำเดือน
เอาอย่างหนูอ่ะเอาอย่างหนูมีแม่ครั้งแรกเป็นไงลองเล่าให้ฟัง
ก็เหมือนหนูว่ามีช้ากว่าเพื่อนทั่วไปนะคะปกติเพื่อนทั่วไปเขามีแล้วหนูฮอร์โมนไม่ค่อยปกติหนูก็พอมีครั้งแรกหนูก็รู้ว่าเออก็คงมีเหมือนเพื่อนๆเขานั่นแหละเพราะว่าเรียนมาแล้วไงเขาบอกว่าเออช่วงนี้จะมี
แต่ตกใจไหมล่ะกลัวไหมล่ะ
ตอนแรกก็ตกใจค่ะ
ฮะใช่ไหมล่ะอยู่ดี
ตอนแรกตกใจก่อนแล้วก็เอออ๋อมันคงใช่เหมือนกันกับที่เรียนมากับที่เพื่อนเป็นแต่ทีนี้คือด้วยความที่หนูไม่ได้อยู่กับแม่เนาะตอนช่วงวัยรุ่นนะคะ ก็ รู้ว่าผ้าอนามัยเขาเอาไว้ใช้ตอนเวลาผู้หญิงมีประจำเดือนทีนี้มันมีสองหน้าหน้าเอกับหน้าบีใช้ยังไงล่ะ
ก็นี่ไงล่ะ
เออเนี่ยขนาดแค่ใส่ผ้าอนามัยแต่หนูใส่ถูกนะคุณอา
นี่รุ่นนี้เป็นผ้าอนามัยนะรุ่นก่อนเนี่ยเขาใช้
อ่า
ผ้าที่ใช้แล้วอะเสื้อผ้าอะไรที่ใช้แล้วอะเอา
ค่ะ กาบมะพร้าวใช่ไหมสมัยก่อนได้ยินว่า
ไม่ ไอ้นั่นไอ้โบราณเกินไปเราอย่าไปพูดถึงเลย
อ๋อ
มันจะใช้ผ้า
ให้มันลองให้มันซับเหรอคะ
ไอ้เสื้อเก่าหรืออะไรเงี้ยตัดเป็นชิ้นๆแล้วก็เอามาพันแล้วก็
ใช้เสร็จแล้วทิ้งเลยอย่างนี้ไหมคะ
ใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งเลย
อืม
โอ้ยสมัยก่อนอา10 กว่าขวบเนี่ยเห็นหมาคาบวิ่งตามตอกซอกซอย
โอ้โห ค่ะ
คาบออกมาแล้วมาทิ้งเนี่ยมันก็เห็นเนี่ยเป็นคราบเลือดเป็น
แต่หนูว่ามันเป็นการดีนะถ้าสมมุติเกิดบ้านไหนที่แบบมีลูกสาวที่กำลังจะโตเข้าสู่วัยสาวแล้วแบบได้คุยกับลูกซะก่อนว่าเออเนี่ยลูกเดี๋ยวถ้าเป็นสาวนะโตขึ้นหนูจะมีอย่างนี้
ผ้า สอนเลย นะ เรา เป็นผู้หญิงนะ
มันจะใช้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เราเป็นผู้หญิงนะพอฮอร์โมนเราร่างกายเราดีขึ้นมาปุ๊บนะ
ค่ะอายุสักประมาณเท่านี้เดี๋ยวหนูจะมีวันหนึ่งเดี๋ยวจะมี
ใช่แล้วเราก็จะมีเลือดเสียไม่ต้องตกใจนะมันจะมีเลือดเสียออกมาพอเลือดเสียออกมาเราก็หันเนี่ยไปเอาที่ใต้เตียงที่แม่เก็บไว้เห็นไหมนะไอ้โกเต็กไอ้อะไรต่ออะไรเนี่ยเอามาซับซะนะอย่าให้มันเลอะ
ค่ะ ค่ะ อืม ร้อยบ้านหนูว่า
รู้จักสอนรู้จักบอก
ใช้ พูดแค่10บ้านเองมั้งคุณอาถ้าอย่างเงี้ยบอกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่รู้จักสอนรู้จักบอกเด็กก็จะไม่ตกใจอ้อมันมาแล้วแม่มันมาแล้วนะอ้าว
ค่ะ มือถ้ามาก็จะเดินมาบอกเออเออเหมือนที่แม่พูดเลย
แม่ก็จะจากการสอนให้อะไรให้ก็มันก็แค่นั้นเอง
อืมอย่างน้อยๆก็เลอะที่นอนใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ซักยังไงมันจะมีวิธีซักอะไรอย่างนี้
ทำไมจะต้อง ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรไง
บางทีแบบกลัวไง
ใช่ไหมบางทีนอนแล้วมันไม่รู้ตัวมัน
ใช
มาตอ่นนอนอะไรอย่างเงี้ยคืออย่าไปทำอะไรให้มันให้เด็กตกใจให้เด็กอะไร
ค่ะ ให้มันดูน่ากลัวให้มันดูอันตรายเด็กก็ไม่กล้าพูด
นี่ของต่างประเทศนะ
ค่ะ
ของต่างประเทศเนี่ย10 กว่าขวบเนี่ย 13 14 ขวบเนี่ย
ค่ะ
เท่าที่อาดูจากไอ้สารคดีมาดูจากไอ้ข้อมูลมา
ค่ะ
พ่อแม่เนี่ย เขาจะเอาถุงยางใส่ให้ลูกเลยนะ
ค่ะ
ใส่ให้ลูกสาวนะบอกว่าหนู ถ้ามันสุดวิสัยจริงๆ
ถ้ามันจำเป็นจะต้องใช้ก็ต้องใช้
มันจำเป็นต้องใช้นะหนูต้องให้เขาใส่ถุงยางถ้าไม่ใส่ถุงยางหนึ่งหนูจะต้องเสี่ยงกับการเป็นเอดส์เป็น HIV ติดโรคติดต่อสองจะต้องมีการตั้งท้องขึ้นมาอะไรขึ้นมาอย่างนี้
อืม โรคติดต่อ ค่ะ
อธิบายเลย
ค่ะ
เด็กผู้ชายก็เอาถุงยางใส่เข้าไปในกระเป๋าเราบอกว่านี่ ถ้าสมมุติว่า อยู่นะ หนูนะ จะมีอะไรกับใครมันสุดวิสัยหนูต้องใส่ถุงยางนะเพื่อป้องกันติดโรคติดเอดส์แล้วก็ไม่มีการไอ้นั่น
ค่ะ
เขาอธิบายเสร็จเลยเด็กอายุ14 15 ขวบ
ถ้ายังเป็นวัยรุ่นวัยทีนอยู่อย่างเงี้ยยังไม่สามารถทำงานได้ยังต้องเรียนอยู่อย่างเงี้ย
วัยรุ่นเลย ใช่ แต่ว่าธรรมชาติเนี่ย
มีปัญหาขึ้นมานี่หมดอนาคตเลย
เวลาเรามีสติเราคิดได้หมดเราบังคับได้หมดไง
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเวลาธรรมชาติที่เราขาดสติเมื่อไหร่ทุกอย่าง มันก็ขาดสติหมด
ค่ะ
เนี่ยไงไอ้อย่าเหมือนอย่างกับพวกที่ข่มขืนเห็นไหม
ค่ะ
พวกที่ข่มขืน เพราะมันเกิดอารมณ์ขึ้นมามันขาดสติมันก็อยากจะข่มขืน
บางทีหนูเคยได้ยินเพื่อนเล่าเหมือนกันนะคุณอาแบบจะมีอะไรกับแฟนอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยถุงยางอนามัยไม่มี แต่มันต้องใช้ใช่ไหมคะก็ไปซื้อแล้วผู้ชายก็แบบเอ้ยไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบไม่ไหวแล้วอะตอนนั้นแบบก็คืออารมณ์ว่าขาดสติค่ะคุณอา
เนี่ยยังมีอยู่เรื่องหนึ่งจะแนะนำ
ผู้ชาย
พวกเอาวัยรุ่นแล้วกันแต่ว่าวัยรุ่นตอนนี้เขาไม่เคยดูรายการนี้หรอกมีแต่คนสูงอายุดูแต่ว่าจะเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลายหลายหลายเป็นไปเยอะมากๆเลยนะ ทุกคนคิดว่านะ ไอการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยไอการที่ไม่ต้องใส่ถุงยางแล้วก็ส่วนมากมักบอกว่า
ค่ะ
ออกมาหลังข้างนอก
ค่ะ
ไม่หลังภายใน
คือผู้ชายจะบอกว่า
มันจะปลอดภัยมันจะปลอดภัยเขาก็
ได้ หลังข้างนอกมันจะได้อะไรนะเสียดสีได้นี่กว่า
คิดว่าหลังข้างนอก แต่จะบอกให้เลยนะครับ ถ้ามีการสอดใส่ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ของผู้ชายเนี่ย มันจะมี
น้ำหล่อลื่น
น้ำหล่อลื่นออกแล้ว
ค่ะ
น้ำหล่อลื่นเนี่ยมันจะปนตัวอสุจิเข้าไป
ในนั้นก็มี
มันในนั้นมีแล้วน้ำหล่อลื่นมันมากับอสุจิ
เออ ค่ะ
พอมันมากับอสุจิปุ๊บมันก็คลออยู่ตรงนั้นไอ้การที่สอดใส่เข้าไปลึกตื้นยังไงก็โอเคมันเสี่ยง 50% ถ้าเกิด
ค่ะ ใครจะไปรู้ว่าไอตัวอสุจิแข็งแรงไหม
ไอ้ตัวสเปิร์มมันแข็งแรงตัวนั้นมันแหวกว่ายเข้าไปได้
เออ เกิดอยู่แถวหน้าขึ้นมา
ไม่ จำเป็นต้องหลั่ง
<laughs> ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องหลั่งให้มันเป็นล้านล้านตัวหรอก
ค่ะ
มัน 2-3 ตัวมันก็สามารถที่จะแหวกว่ายเข้าไปได้แล้วเพราะฉะนั้นเยอะๆนะครับ
อื ม
เยอะๆนะครับที่ผิดพลาดตรงนี้ครับ
ที่บอกว่าทำไมหลังข้างนอกแล้วอุ๊ยทำไมพลาดไม่ทันหรือยังไง
บอกว่า หลั่ง บอกว่าไม่ ใช้วิธีการคุมด้วยการที่ว่าเอามาหลั่งข้างนอกเนี่ย
ค่ะ
50% ครับ
อืม
50% ที่จะปลอดภัยกับ 50% ที่จะติด
ความเสี่ยงมันก็ยังมีอยู่นะครึ่งครึ่งก็
ใช่
ขนาดเราทายหัวก้อยเรายังทายไม่ถูกเลยอะ
ใช่เพราะฉะนั้นอย่าใช้ความคิดอันนี้นะครับว่า
อื ม
ชักออกมาหลังแล้วเนี่ย
นับวันตกไข่ค่ะคุณอาเอออานาหน้าเจ็ดหลังเจ็ด
ไอ้นับวันตกไข่แต่
วัยรุ่นชอบนัดชอบนับพลาดกันมานักต่อนักแล้ว
ไง
ค่ะ
ถ้าคนมันจะติดเนี่ย เชื้อมันอาจจะแฝงอยู่ในซอกเหลือบไหนก็ยังมันครับว่าภายในมันยังอบอุ่นมันยังฟัก
ค่ะ
ฟื้นตัวได้ มันอาจจะ วันนี้ไม่ตก
ค่ะ
แต่เชื้ออสุจิของผู้ชายเนี่ยมันยังอยู่ในเหลือบในซอก
ค่ะ
มันยังดุกดิกดุกดิกอยู่นั่นน่ะ
ค่ะ
แล้วเกิดรุ่งขึ้น ไข่สุกพอดีมันก็พอดีแหวกว่ายเข้าไปได้พอดีนั่นไง
แล้วรู้ได้ยังไงว่าคุณนับเป๊ะ <laughs> เพราะว่าผู้หญิงหลายๆคนก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนนะคุณอา
ไม่ ไอ้ถ้าจะเป๊ะจริงๆต้องไปให้หมอขึ้นขาหยั่งแล้วให้หมอตรวจว่าไข่สุกแล้ว
ค่ะ
ถ้าอยู่ภายนอกอย่างนี้ไม่มีใครรู้หรอกครับ เพราะไข่สุกมันก็จะไม่มีอาการบอกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้หรือร้อนอย่างนั้นหนาวอย่างนี้อะไรไม่มีนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ระยะหลังไข่สุกเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันระยะนะครับ กึ่งกลางของประจำเดือน
ค่ะ
สมมติว่าประจำเดือนมาวันที่
ค่ะ
1นะ10 ถึง
ค่ะ
20เป็นระยะที่10 ถึง 20เนี่ยไข่จะสุกวันไหนไม่รู้
ค่ะ
สุกช้าสุกเร็วหรืออาจจะสุกวันที่18หรืออาจจะสุกวันที่12อันนี้ไม่มีใครรู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าไปคิดว่ามันต้องกงกลาง
ค่ะ
เพราะกงกลางมันอาจจะยังไม่สุกก็ได้
ค่ะ
อาจจะล่าไปอีก2วันหรืออาจจะเร็วขึ้นไปอีก2วันก็ได้
ค่ะ
ทีนี้หลังจากระยะ
หลังจาก
20ไปแล้วเนี่ย
ค่ะมันจะฝ่อ
รังไข่มันสุกแล้วมันก็ฝ่อแล้ว
ไข่จะฝ่อค่ะ
ทีนี้ถ้าเขาใช้วิธีคุม มันก็อย่างว่าแหละครับ ก่อน 7ประจำเดือนจะมา
ค่ะ ค่ะ
หลัง7ประจำเดือนจะมาไม่ใช่ 100% นะครับ
หนูว่าหลังเจ็ดชัวร์สุด
80% นะครับ
หนูว่าหลังเจ็ดชัวร์สุด
หลัง7นะชัวร์ที่สุด
อ่ะหลังห้าไปเลยดีกว่าอ่ะ
เพราะบางคนเห็นไหม
เผื่อบางคนพอไหว
ไม่บางคนเห็นไหม
ค่ะ
ที่ประจำเดือนมา2ครั้ง
อุ้ยของหนูเคยเดือนหนึ่งมาสามรอบอะอาทิตย์เว้นอาทิตย์
2ครั้งอ่ะเลยไม่รู้ว่าไอ้รังไข่เนี่ยมันสุกตอนไหน
เออ ใช่เคยอาทิตย์เว้นอาทิตย์เลย
คืออธิบายนะ ต้องอธิบายให้เด็กผู้หญิงเนี่ยได้รับรู้
ค่ะ เพราะฮอร์โมนแต่ละคนไม่เหมือนกันหรือแต่ละเดือนเงี้ยไม่เท่ากัน
แม้แต่ตัวเราเองใช่ นี่ เป็นข้อมูลที่คุณอาจจะไม่เคยฟังมาจากไหนก็ได้แต่ผมก็
ค่ะ
ไม่อาจที่จะไปเถียงหมอหรอก
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นความเป็นจริงมาจากอย่างนี้ใช่
มันชี้เจาะจงไม่ได้แต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
อืมแต่ว่าเรามาว่าด้วยเรื่องของปัญหาของผู้ชายกับเรื่องสมรรถภาพดีกว่าค่ะคุณอา
ผู้ชายเนี่ยนะ
ค่ะ
ไอ้สมรรถภาพทางเพศเนี่ยจะรู้ตัวเองเลยนะ อย่างไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามพอวันนี้พรุ่งนี้เมื่อวานนี้ปะรืนนี้มันรู้สึกเฮ้ยร่างกายเรา เพลียเปลี้ย อ่อนแอไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยมีพลังเราจะรู้ตัว
แต่ผู้ชายชอบเข้าข้างตัวเองคุณอา
ทีนี้ พอไม่มีพลังปุ๊บเนี่ยเสื่อมถอยตรงนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นปุ๊บเนี่ยความแข็งแกร่งก็ไม่แกร่งความอึดก็ไม่อึดความทนก็ไม่ทนอะไรอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วไม่เป็นไรนะเดี๋ยวดูใหม่แต่ดูใหม่มันก็ยังเป็นอยู่เพราะว่าสภาพภายในเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับ
อืม สงสัยเพลียมั้งสงสัยนั่นมั้งเงี้ยเข้าข้างตัวเอง ค่ะ ถ้าร่างกายมันส่งสัญญาณ
ถ้าร่างกาย ตกอยู่ในสภาพแบบเพลียเปี้ยอ่อนแรงไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อย
ค่ะ
แนะนำเลยครับต้องหาตัวเสริมตัวช่วย
ค่ะ
เพราะมันจะเป็นการบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูมันขึ้นมา
ค่ะ
แล้วไอ้ที่ผมจะแนะนำเนี่ยเป็นสมุนไพรดับเบิลแม็กตัวนี้
ค่ะ
ผมใช้มาเป็นปีที่8แล้วนะครับ
ค่ะ
เนี่ยทุกวันนี้ที่อยู่ในสภาพนี้อายุ76เนี่ย
ค่ะ
ยังอยู่ ในสมรรถภาพตรงนี้เนี่ยความแข็งแกร่งความกระฉับกระเฉงอะไรต่างๆดับเบิลแม็กพลัสตัวนี้เป็นสมุนไพรทั้งหมดไม่มีผงวิทยาศาสตร์เจือปน
นี่เลย ใช้ร่วมกับยาโรงพยาบาลได้ไม่รบกวนการทำงานยา
นะครับ ใช้ร่วมกับยาโรงพยาบาลได้เบาหวานความดันได้ทั้งนั้น
ค่ะ
เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นการไปฟื้นฟูต่อมลูกหมากแล้วก็ทำให้ต่อมลูกหมากทำงานในสมรรถภาพของไอ้กลไกของอวัยวะเพศของผู้ชายเนี่ยมันจะอยู่ในระบบตัวนี้ที่จะเป็นตัวช่วย
โฟกัสเรื่องสมรรถภาพ
ดึงดึงดังดังตึงตึงตังตังแข็งแกร่ง
อย่างชัดเจน ค่ะ
ดับเบิลแบ็คพาตัวนี้ช่วยท่านได้ยืนยันครับ
ค่ะ
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะช่วงนี้ที่เรามาแนะนำเพราะว่าโปรโมชั่นนะคะฉลองครบรอบ 9 ปี Double Max Plus นะคะกระปุกแบบนี้มี 60 แคปซูลนะคะทานได้ 2 เดือนเลยค่ะแถมมากับตัวนี้นะคะเป็นฉบับพกพานะคะใน 1 แพ็คนี้จะมี 4 แคปซูลค่ะให้ไปเลย 1 แพ็คเนาะแล้วก็ยังจะมี ตัวนี้นะคะเป็นสูตรใหม่ของเรานะคะ Double Max Plus สูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีแบบนี้ให้ไป 3 หลอดเลยค่ะคุณอาอันนี้ 3 หลอดนะแล้วก็ยังไม่หมดค่ะ ยังมีนี่เลยค่ะเป็นกางเกงชั้นในชาย DBMP เนื้อผ้าดีใส่สบายให้อีก 1 ตัวแล้วก็ไหนๆก็จะปีใหม่แล้วเราให้ปฏิทินไปด้วยอีก 1 อัน
อันนี้เป็นหัวใจนะครับ
นี่เลยไฮไลท์อยู่นี่
หัวใจสำคัญที่สุดคือ Double Max Plus แคปซูลตัวนี้เท่านั้น
ใช่แล้ว
ไอ้ที่ของสมนาคุณของแถมนะมันเป็นการฉลองครบรอบ 9 ปีของทางบริษัท
เซ็ตสุดคุ้มที่ให้นี้
ที่จะตอบแทน เซ็ตสุดคุ้มนี้นะครับ Double Max Plus 60 แคปซูลเนี่ย 2,200 บาทเท่านั้นเอง
สนใจก็ติดต่อสอบถามคุณอาได้
2,200 บาท ท่านจะเอามาเป็นตัวช่วยในการขึ้นทางด่วน ทันทีปัจจุบันทันด่วนในความแข็งแกร่งแข็งแรง
จะรู้สึกถึงความแตกต่าง
ในภายใน 1ชั่วโมงได้เลย ถ้าสนใจเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี้ กังฟูการันตีคุณภาพตัวนี้ว่าใครที่ไม่ดึงไม่ดังไม่ตึงไม่ตังแล้วเจอเข้าไปแคปซูลเดียวรู้เรื่องเลยครับ
ตอบโจทย์เลย ค่ะแล้วก็สำหรับคุณผู้ชายนะคะที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องที่คุณสุภาพสตรีคู่ของตัวเองในเวลาที่มีอะไรกันทำไมไม่มีอารมณ์ร่วมเลยทำไมเงียบอึ๊บ ไม่มีความรู้สึกเลยมีอะไรตัวช่วยจะสามารถช่วยได้ไหมนะคะนี่เลย DBMP สูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีค่ะ
Double Max Plus สูตรน้ำนี่สำหรับที่จะช่วยให้คุณสุภาพสตรีเนี่ยไอ้ที่ไม่ค่อยที่จะ
เอาว่าร่างกายยังไม่พร้อมอุ่นเครื่องยังไม่อุ่นเครื่องยังไม่ร้อน
กระฉับกระเฉง ไม่พร้อมอะไรเงี้ย มันจะช่วยปลุกเร้าและช่วยกระตุ้น
ค่ะ
ทำให้มันเนี่ยมัน
เครื่องร้อนทันกันจะได้เข้าเส้นชัยได้พร้อมๆกัน
เหมือนกับวอร์มเครื่องเร็วขึ้นกว่ากำหนด
ค่ะ ค่ะโดยเฉพาะผู้ชายที่แบบเล้าลมไม่ค่อยแบบเพียงพอนะอันนี้ตัวช่วยที่ดีเลย
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับคุณผู้ชายก็ดื่มได้นะครับแต่ว่าคุณผู้ชายถ้าเรามีแคปซูลแล้วเราเอาไว้ให้
ค่ะ มีเป็นแคปซูลแล้ว ค่ะ
ผสมกันในกาแฟก็ได้ ในกาแฟเย็นก็ได้ในโอเลี้ยงในอะไรได้ทั้งนั้นนะครับขออย่ามีโซดาเท่านั้นเองนะครับ
1 หลอด 1 ครั้ง ค่ะ
ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษครับ
แพ็คแบบนี้มี6หลอดเนาะ12 หลอดนะคะราคา 1,000 บาทให้ไปเลย
12 หลอดราคา 1,000 บาท ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามกับกังฟูได้เลยครับเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนี่นะครับใช้มือถือถ่ายไว้เลยแล้วก็โทรมาปรึกษา
ด้านล่าง ค่ะ
ทุกเรื่องทุกแบบอย่าง
สอบถามได้ทุกผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะและช่วงสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านสำหรับทุกๆการติดตามด้วยที่มาอยู่กับเราทางบ้านบ้านทีวีค่ะ
สอบถามได้ นะครับ คืนนี้นอนหลับแล้วก็ฝันดีดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะครับด้วยความเป็นห่วงนะครับแล้วเราพบกันทุกคืนจันทร์ถึงศุกร์เวลา 4 ทุ่มโดยประมาณที่บ้านบ้านทีวีนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ